สวัสดีครับ วันนี้พ่อครัวตัวอเมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้นำเมนู อ้อส่วนนะครับ เมนูตามคอนเซปต์ช่องของเรานะครับ ง่ายๆแต่อร่อยครับ ทำตามคอนเซปต์ช่องเรานะครับ แต่ว่าเครื่องปรุงก็เยอะพอสมควรนะครับคำว่าอ้อก็คือ หอยนางรมนะครับ เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับ ส่วนคำว่าส่วนก็คือการนำไปลวกนะครับ ไม่ให้สุกมากนะครับ เราก็นำหอยนางรมของเราเนี่ยครับไปล้างทำความสะอาดนะครับ แต่เราจะทำก่อนที่จะนำไปปรุงนะครับ เราจะไปลวกเพื่อผ่านน้ำนะครับพอให้สะดุ้งนะครับ มาดู ส่วนประกอบนะครับ วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับ แป้งมันนะครับ แป้งมันฮ่องกงนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเจ้า หรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับ แป้งเท้า นะครับแป้งเท้ายาหม่อมนะครับ ใช้ สัดส่วน1ต่อ1นะครับพริกไทยนะครับ แล้วก็ซอสปรุงสำเร็จของเรา ซอสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็กระเทียมสับนะครับ ส่วนน้ำจิ้มของเรานะครับ ก็เป็นใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะครับ ผสมกับซอสพริกนะครับ ในสัดส่วน1ต่อ1นะครับ แต่พ่อครัวตัวอชอบ น้ำจิ้มไก่เยอะก็เลยใส่น้ำจิ้มไก่เยอะกว่านะครับ ส่วนน้ำจิ้มไก่เนี่ยในสมัยก่อนนะครับ ก็ ทำถ้าไม่มีน้ำจิ้มไก่ก็ทำจากสับปะรดนะครับสับนะครับ ใส่ พริกดองนะครับ แล้วก็ น้ำส้มหมักนะครับน้ำส้มหมักนะครับ ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ใส่แบะแซเข้าไปเพื่อเพิ่มความเหนียว แต่ทุกวันนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ปรับประยุกต์เอานะครับ ก็ใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ เลยก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็มีถั่วงอกนะครับ เราเด็ดรากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่คือ ส่วนประกอบวัตถุดิบแล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูขั้นตอนการทำกันครับ ขั้นตอนการทำของเรานะครับ ก็เริ่มที่การ ผสมแป้งนะครับ ผสมแป้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เดี๋ยวจัดสถานที่ก่อนนะครับ ผสมแป้งนะครับ ก็ ไปร่อนแป้งก่อนนะครับ เพราะว่าแป้งเท้ายายหม่อมเนี่ยเขามี เป็นเม็ดๆนะครับ เวลาทำจะเป็นตะกอนแล้วก็จะไม่อร่อยนะครับ ก็ต้องร่อนก่อนนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ผสมแป้งไปเลยนะครับ แล้วก็ มากรองเอาแต่น้ำนะครับ อย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่เราตอนนี้เราร่อนเอานะครับ เพราะเนี่ยครับร่อนไปร่อนไปเขาก็จะเหลือเป็นเม็ดๆนะครับ เม็ดตัวนี้แหละที่จะทำให้มันตกตะกอนนะครับทำให้เนื้อแป้งเราไม่เนียนนะครับ ก็ร่อนไปสักพักหนึ่งก็ ใช้ช้อนนะครับคลึงๆเอานะครับ นี่คือการผสมแป้งนะครับคลึงอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นก้อนเป็นเม็ดๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ นำ ซอสสำเร็จของเรานะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ซอสสำเร็จก็ทำไม่ยากนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำมันหอยนะครับใส่ เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ผสมลงไปนะครับอ่ะแค่นี้พอแล้วนะครับ แป้งนะครับ ก็ ถ้าต้องการ ข้นเหนียวมากๆก็เพิ่มนะครับ เพิ่มในส่วนของแป้งมันนะครับ แล้วเราจะผสม นี่ลงไปด้วยนะครับ ซอสปรุงสำเร็จของเรานะครับ ใส่ลงไป ครับ บางสูตรก็ ผสมไข่ลงไปด้วยนะครับ แต่เรา ใส่พริกไทยลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่านะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ จะคนมากคนน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็คนนะครับ เราทำแค่พอทานนะครับ ก็เลยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการคนนะครับ ใช้ช้อนคนก็พอนะครับ คนให้เข้ากัน ก่อนที่จะนำไปผัดก็คนอีกทีนะครับ เพื่อให้เขา ไม่ตกตะกอนนะครับ พอ แป้ง เข้ากันได้ที่แล้วก็ ใส่นะครับ ใส่หอยนางรม ไว้ก่อนนะครับ พักไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ นี่น่าจะได้แล้วครับ โอเค น่าจะได้แล้ว ได้ใส่หอยนางรมเข้าไปนะครับ ผสมไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่กระบวน วิธีทำนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะเนียนแล้ว เดี๋ยวเตรียมใส่ได้เลยครับ เอานำหอยมา ใส่ไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นเราต้องเอาไปลวกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมานะครับ เดี๋ยวไปลวกก่อน ไปดูวิธีลวกครับ
ครับ ตอนนี้เราก็จะมา สะดุ้งหอยนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับ แค่ผ่านไฟเฉยๆ นะครับ พอแล้วครับเท่านี้พอแล้ว ตอนนี้เราจะมาผัดถั่วงอกนะครับ ผัดถั่วงอก ตอนนี้พ่อครัวตัวอ่อนมาถือกล้องแล้วครับเพราะว่าทำคนเดียวไม่ถนัด ครับเจียวกระเทียมให้หอมนะครับ เราแบ่งกระเทียมไว้นะครับ แล้วก็เราจะผัดถั่วงอกด้วยไฟแรงๆนะครับ ผัดพอให้สลดนะครับ นี่เลยเราก็จะใส่น้ำปลากับน้ำส้มนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ พอแล้วครับ โอเค ผัดนิดเดียวครับ แล้วก็ตัก
ใส่ไข่เลยด้วย
ใส่2 ฟอง ครับ รอไข่สุกแป้งสุกใสแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะ ไม่ให้อส่วนสุกมากครับ แป้งใสก็สุกใช่ไหม
ได้แล้ว
โอเค ได้แล้วครับ
ใส่ต้นหอมผักชีไหมน่ะ
ใส่หยิบต้นหอมผักชีมา ใส่ต้นหอมผักชี ขั้นตอนสุดท้ายครับ ทุลักทุเลหน่อยครับวันนี้ เพราะกลัวตัวอถือกล้องนะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับตักเสิร์ฟกันเลยนะครับ เราจะใช้พิธีทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ถั่วงอกที่เราผัดลงไปนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย อส่วนของเรานะครับ โปะหน้าเข้าไป เดี๋ยวโรยหน้าด้วย แล้วก็น้ำจิ้ม โอเค เสร็จแล้วครับ ออส่วนของเรานะครับ นี่ครับน้ำจิ้ม เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูออส่วนของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องพ่อครัวตัวอนะครับ เมนูนี้ที่คิดถึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พ่อครัวตัวอได้ทำคลิปดีๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำอาหาร กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ